การจัดสภาพแวดล้อมบริบทของโรงเรียนบ้านหนองมันปลา เอื้ออำนวยต่อการส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งภายนอกห้องเรียนและภายในห้องเรียน กิจกรรมที่ปฏิบัติของนักเรียนแต่ละเล่มช่วงพักเที่ยงจะมีการเล่นกีฬา เพื่อส่งเสริมสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมการไหว้ครู กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมการเสริมสร้างความสามัคคีของครูในโรงเรียน และการสร้างความร่วมมือกับผู้ปกครองชุมชน เครือข่ายโรงเรียนเพื่อการพัฒนาคุณภาพ กิจกรรมค่ายอาสา การประชุมผู้ปกครอง การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา จิตอาสาตัดผมนักเรียน ปรับปรุงซ่อมแซมถนนบริเวณโรงเรียน ต่อเติมเวที ซ่อมแซมประตูห้องประชุม รับบริจาคทีวี พ่นยากันยุง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแขมตรวจสุขภาพนักเรียน โครงการเด็กไทยใส่ใจสุขภาพอย.น้อย